สวัสดีค่ะ วันนี้กินเมนูง่ายๆนะคะ ก็คือ ข้าวยำไข่ต้มนะคะ แต่ว่า อันนี้ค่ะ อีฟจะใช้เป็นข้าวหุงผสมกับคีนัวนะคะ จริงๆก็เป็นข้าวธรรมดาก็ได้ค่ะ ก็จะใช้1ถ้วยเนาะ วันนี้อีฟใช้มือถือถ่ายนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าคุณภาพมันโอเคไหมนะ โอเค เริ่มยำเลย ก็จะมีนี่ค่ะเป็นพริกป่น ใส่ตามชอบเลยค่ะ วันนี้จะทำแบบสายคลีนนะ อีฟใช้เกลือค่ะทุกคนจะเป็นเกลือหิมาลายันเนาะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ สำหรับสายคลีนจริงๆเขาก็จะกินเกลือแทนน้ำปลานะคะทุกคน คือจริงๆก็มีน้ำปลาที่มันไม่ใส่โซเดียมแหละ หาเลือกซื้อเอานะคะ แล้วก็จะมีไข่ต้มเนาะ คือต้มแล้วก็ผ่าไว้นะคะ เรียบร้อย เอามาบดนะคะ ตามความชอบนะทุกคน สามารถ บดแบบว่าละเอียดก็ได้ บดหยาบก็ได้นะคะ ตามความชอบค่ะ นี่ค่ะ บักนาวนะจ๊ะ บีบลงไปเลยค่ะ หอมแดงค่ะ ได้แล้วก็ชิมนะคะ ใส่เกลือนิดนึง ชิมแล้วเมื่อกี้อ่อนเค็มไปนิดนึงนะคะ จริงๆก็ไม่อยากปรุงรสชาติมากเนาะ อร่อยง่ายๆนะคะ จัดเสิร์ฟเพื่อความ สวยงาม กดแน่นเกิน เทลง ไข่ต้มลงไปเนาะ แล้วก็จะมีขิงค่ะ เป็นของชอบเนาะ ส่วนตัวเลยนะคะ ชอบมากนะ เพิ่มผักต้มไปด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะก็เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆ กินง่ายๆ แล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะทุกคน ก็จะเป็นข้าวคีนัวเอาไปยำไข่ต้มนะคะ เพิ่มไข่ต้มมาอีก แล้วก็มี ขิงสดซอย มีบรอกโคลีลวกนะคะ หวังว่าจะเป็นทางเลือกอาหารให้กับ หลายๆคนนะคะ ที่กำลังอยากจะกินคลีนเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ยิบก็เอามาฝากสั้นๆแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย